ทำความสะอาด สาม ขั้นตอน สั่งงานผ่านแอปก็ได้ เดินในบ้านนะคะ ก็จะไม่มีความรู้สึกเลยค่ะว่ามีเศษฝุ่นติดเท้า สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับแจ๊ส JazziiMe กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงหยุดยาว แต่ว่าแจ๊สด้านขี้เกียจทำความสะอาดบ้าน อยากนอนเล่นชิลๆ อยู่บ้านดูซีรีส์ นี่ก็เลยนึกได้ค่ะว่าตอนนี้จะมีของเล่นใหม่ ที่ช่วยให้ชีวิตแจ๊สช่วงนี้นะคะ ง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียวค่ะ เลยอยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันก่อน นั่นก็คือ iRobot Roomba j เจ็ด นะคะ เป็นโรบอทซีรีส์ใหม่ล่าสุดจาก iRobot นะคะ ที่ฉลาดมากๆ แถมยังใช้งานง่าย สั่งงานผ่านแอปก็ได้ ถึงแม้ว่าเราไม่อยู่บ้านนะคะ iRobot ก็สามารถทำความสะอาดเองได้ค่ะ อุปกรณ์ในกล่องจะประกอบไปด้วย iRobot Roomba j เจ็ด แท่นชาร์จ สายไฟ ฟิลเตอร์สำรอง และแปรงทำความสะอาดสำรองค่ะ การใช้งานครั้งแรกก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เรานำโรบอทไปวางไว้ที่แท่นชาร์จ จากนั้นเชื่อมต่อผ่านแอป iRobot Home ทำการล็อกอินและตั้งค่าตามที่แอปแนะนำนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะ และเรายังสามารถตั้งเวลาทำความสะอาด และเลือกพื้นที่การทำความสะอาดให้โรบอทตามความต้องการของเราได้อีกด้วย iRobot จะสร้าง map ตามที่ตัวโรบอทได้วิ่งผ่านพื้นที่ของบ้าน และ map จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อได้ลองทำความสะอาดพื้นที่นั้นอย่างน้อยสองครั้งนะคะ ตอนทำงานโรบอทจะทำการบันทึกภาพสิ่งกีดขวางแล้วก็ส่งมาให้เรานะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ทำงานตรงนั้นเป็นปกติหรือว่าเป็น Keep Out Zone ก็คือพื้นที่ห้ามเข้า ถ้าเราเลือกเป็นพื้นที่ห้ามเข้านะคะ ครั้งหน้าโรบอทก็จะไม่เข้าไปทำความสะอาดในบริเวณนั้นค่ะ และยังมีเทคโนโลยี Dirt Detect ที่มีเฉพาะในหุ่นยนต์ซีรีส์ roomba เท่านั้นค่ะ โรบอทจะรู้เองว่าตรงไหนที่มีฝุ่นมาก ก็จะทำความสะอาดตรงนั้นซ้ำๆจนกว่าจะสะอาด เรียกได้ว่าสะดวกเหมาะกับพวกเราที่ต้องทำงานประจำไปด้วยแบบสุดๆ และด้วยระบบนำทาง Precision Vision ทำให้เจ้าโรบอทเนี่ยสามารถระบุและหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้เอง ที่แท่นชาร์จจะมี คิว อาร์ Code เพื่อให้หุ่นยนต์ตรวจจับเจอแท่นชาร์จได้ง่าย ซึ่งเป็นรุ่นเดียวที่มีการส่งสัญญาณด้วย คิว อาร์ Code แบบนี้ด้วยนะคะ ทำความสะอาดแบบปัด ตัก และดูด เป็นระบบการทำความสะอาด สาม ขั้นตอนที่มีในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของ iRobot ทุกตัวค่ะ สำหรับการทำความสะอาดนะคะ iRobot Roomba j เจ็ด จะมีถังขยะอยู่ที่ด้านหลังเครื่อง เราแค่นำเศษฝุ่นออกไปทิ้ง ล้างทำความสะอาด แล้วก็ตากให้แห้งค่ะ ส่วนฟิลเตอร์นะคะ แค่ปัดเศษฝุ่นออกก็เพียงพอแล้ว เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่แจ๊ดได้เจ้า iRobot Roomba j7 มาใช้งาน ชีวิตแจ๊ดก็ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าแจ๊ดไม่ต้องมากังวลเลยนะคะ ว่าจะมีสายไฟ สายเคเบิลหรือว่าสายชาร์จตกอยู่ที่พื้นหรือเปล่า เจ้า iRobot ตัวนี้จะหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้เองเลยค่ะ และผลลัพธ์ของการทำความสะอาดของเจ้า iRobot Roomba j เจ็ด ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าแจ๊ดชอบมากพอใจมากๆ เพราะว่าสามารถทำความสะอาดบ้านฝุ่นเศษฝุ่นต่างๆ ได้ดีกว่าแจ๊ดกวาดบ้านเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนเดินในบ้านนะคะ ก็จะไม่มีความรู้สึกเลยค่ะว่ามีเศษฝุ่นติดเท้าสำหรับใครนะคะที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของ iRobot ตัวนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ iRobotthailand ดอท คอม นะคะ แต่ว่าใครที่อยากเห็นตัวเป็นๆเครื่องจริงได้จับได้ลองเจ้า iRobot ตัวนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่โชว์รูมวิภาวดีรังสิต ยี่สิบสอง นะคะ และอีกที่ก็จะเป็น iRobot Care ที่เมกะบางนาชั้นสองค่ะ เดี๋ยวแจ๊จะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อน ครั้งหน้าแจ๊จะมีอะไรมารีวิวนั้น ยังไงแจ๊ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JazziiMe ไว้ด้วยนะคะ วันนี้แจ๊ดไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย